สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวา ต่อครับพี่น้องหลังจากที่เรา พออาจารย์เพิ่นเนาะเฮาก็ได้มาตามหา ควาญอ๊อดอีกแล้วครับเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันเห็นควาญอ๊อดเลยครับ อยู่ไสเนาะ อ๋อพี่น้องครับ
เสียงยังฟังคน
ได้ยินเสียงเอวเอวแล้วครับ
สัตว์เลี้ยงฮักใหม่ครับ
น่าสิได้เห็นแล้วล่ะครับผม นี่ครับเบิ่ง
เบิ่งทางสิไป
ควนเทนของเฮา ควนเทนของเฮาก็
เบิ่งทางสิไปครับ
กำลัง
น้ำไหลครับ
เดินมานะครับเนาะ
เดี๋ยวบ่มีครับ
นี่ครับ
น้อง
เกือบโบมี่ครับน้ำก็ไหล
คนเผานี่เขาเฮ็ดกระดักไว้เบิ่ง ตามที่เขาถึงโตเขาได้นี่อู้ ยาก
โอ้ยรอเนี่ย อาจารย์บ่เนี่ย
พอยังสิ
ไปยังไปทิศ
โอ้ เฮ้ยเนาะ
เอาละครับผมพี่น้องครับ ในสุดเท่ากับ มาพอแล้วครับผม
ว่า ดีครับโอ้ดีครับดีครับ
สวัสดีครับไอครับสวัสดีครับ ผม เฮ็ดหยังเนาะครับมื้อนี้ครับ
โอ้อยู่น้ำปลาน้ำเขาเนี่ยน้ำปลานี่ยังเอาเบิ่งสร้างเบิ่งมาไปเบิ่งสร้าง
อ๋อ อ๋อครับผม นี่ครับ
เบิ่งสร้างอยู่น้ำปลาน้ำยังไป
มาผูกไว้โดนแล้วว่านี่ครับมาอยู่นี่โดนแล้วครับ
หมดแล้วเป็นเกือบเดือนแล้ววะนี่
อ๋อ
ต้องสาอาทิตย์แล้ว มันได้ยินเสียงเจ้ามันตีหูปึ๊บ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 
อืม
โตอยู่นี่เด้อดิ
ถูกรักอยู่นี่เด้อ
นี่ครับพญาสิริมงคลนะครับเนาะ
อังรักอะไร เล่นมาหุ่นน้ำเลยที่นี่เจ้า
คือสร้างปลาบ่
คือสร้างปลาแห้งครับ
อย่างคักเลย
คุณครับคุณครับพี่น้อง
อัดภูเขาหมดแล้ว ว่าเอาส่งมาเลี้ยงแถวนี้แน่นี่
<laughs>
เอามาเป็นหมูพ่อใหญ่ สวยสวย อ
นี่ครับผมพี่น้อง
ี บ้า
พญาสิริมงคลของเรากัน
ได้ใจยี่หมดนะ
ตั้งหนาใส่เรานะครับเนาะ
ไป เร็วรอนี่ มันระแวงอยู่ตัวเดียวเห็นคนลายไปแล้ว
อืม
มันระแวงมันระวังตัว
เอาเราพ่อที่ไปทางไหนพี่
ติดอยู่ฝั่งทางปุ่น
โอ้
คนละทางกัน ออกจากนี้ประมาณกิโลนึง
อ๋อ
ยายไป2-3 มือแล้ว
ครับ
ยายเล็งไหม สร้างอยู่น้ำเราอยู่น้ำปลานี่มันระวังตัว
อืม ระแวงบ่ครับ
มันระวังตัวระแวงตัวระวังตัว ยืนเอฟเฟกต์มันตี บ่นี่มันยืน บ่ตีคิงเนาะ
เงียบเลยบ่พี่
มันฟังคนยาก มันบ่คืออยู่บ้านนี่ อยู่บ้าน มันบ่เท่าใดยืนคิงให้ฮู้จักเลยมันสิยืนนิ่งเลย น้ำปลา
อืม
มันสิยืนฟังคือกัน ว่าเป็นไผน่ะ
ครับ
เป็นคนอื่นเลยเป็นเจ้าของหรือเป็นหมาจังซี่นะ
สร้างป่ามันก็จะเป็นจั่งซี้บ่พี่
แม่นคือกัน ปลาคือกันครับ เอาตัวรอด
เข้ามาข้างในนี่ บรรยากาศดีตัว
ได้เลิกได้ยามหรือยัง ไม่ว่าสิแกบนบวชแกบนมัน หามองปฏิบัติธรรมได้ยังล่ะ
ท่านได้ว่านะ
ฮะ
ท่านได้ว่า
ยัง
โอ้พี่ว่าหันไหมไปนำหาพี่ไหมไปพ่อ อยู่ในนั้นไหมเพิ่นมีสำนักบักไงเลยไหม
เพิ่นตั้งอยู่นู่นแล้วอยู่นั่น
อ๋อ
ฤาษีเพิ่นก็อยู่นั่นประจำเลย
โอ้
ปฏิบัติธรรมอยู่นั่นเลย
ไป ขอพรพี่เห็นเพิ่นบ่มาตะกี้
จักแล้ว
มาสุเทียเห็นบ่
ดุนๆพ่อก็เพิ่นเท่านึงพ่อฤาษีเท่านึง
อ๋อ
มีหยังก็มาถวายเราอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ปฏิบัติธรรมอยู่นั่นแหละ
ครับ
คนเงียบๆตัวปฏิบัติ ธรรมอยู่นั่นแหละ
สมพ่อเราบ่ค่อยเว้าไหมถามหยังเราก็บ่ค่อยเว้าว่าหั่น
คือศีลกินจีเรา
โอ้
ทำแล้ววะ
ครับ
หน้าฝนเราสิไปอยู่ทางใดวะ
หน้าฝนเราขึ้นไปอยู่ไสน้ำท่วมอยู่นี่
ขึ้นยอดไม้พุ่นแล้ว
โอ้กกไม้พุ่นนะ
แม่นถึงยอดเลย
บ่แม่นเราบ่เสียงห้องยามคืนอีกอากอีอากอยู่เราแม่นเราโดดไปคือทาซ่านนี่บ่ทิศยามคืนไหม
แม่นหรอวะ
โดดกองตัวนั้นตัวนี้ไปไหมเกียกเกียกอยู่บ่ทิศ
มันนิ่งแล้ว
ว่าน้ำท่วมได้มาได้อยากเล่าอยู่ได้อยู่ทึ่งกกไม้พุ่นว่ามันยามน้ำท่วมเนาะ
อ๋อ
บ่ได้มาสร้างมาบ่ได้เนาะอยู่บ้านมัน นาแรงได้จังได๋พ่อเพิ่น นาแรง
โอ้ ครับ
ปีละเทื่อ
เราธุดงค์ไปเรื่อยๆบ่พี่
แม่น
อ๋อปีนี้เราสิพักอยู่นี่อีกโดนบ่ครับ
น่าสิโดนอยู่วะ น้ำเหล้าบ่ค่อยได้เว้าน้ำเหล้าผู้ใดดอก
อ๋อ
ให้เราปฏิบัติธรรมไป
ว่าสิมาขอเลขขอหยังเราก็ บ่ทันได้ให้เราว่าบ่ทันได้ฝัน
เราบ่ยังได้เข้าธรรมวะ
โอ้ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ
บ่กินทนลากกินดี
ท่วมฮอตได้วะ
อ๋อครับ
ยามฝนตก
ล้างน้ำ น้ำนี่เลยนี่เป็นยาเลยนี่ ทอนไปหาส่งกินเลยวะนี่
ต้นอิหยังพี่
น้ำมันยาลาบ ต้นไม้ยาลาบยักษ์
อ๋อ
กินดีดิ เป็นยาน้ำตัว
ครับ
ไม่จะลาบ
เงียบน้ำสบาย
มูลต้น
เงียบสงบ
เงียบสงบเนาะ
บ่มียุงน้ำ สุดยอดเลย
อู้นอนอยู่นี่บ่ได้ทิศอย่าไหลวะเนาะ
สิไหลไปไหน โอ้คือเลย
แล้วมือเผลอฝันเนาะ โอ้เงียบสงัดในโพดเสียงนกเสียงกาก็บ่มีห้องโพแอะ
ยามเช้าไก่หลายตัว
ไก่ป่านะ
เช้ายามเช้า
อ๋อ
ไก่ป่าคันดีตัว
ไม่ฤาษีเรากินไก่กินหยังนี่บ่
เราไปกิน
สันไก่สันหยังนี่บ่
มายามเช้ายามมองนะมายกมองยกหยังได้ยินเสียงเลยเทื่อก็ตอดมองอยู่แถวนี้นะ
อืม
ได้ยินเสียงมาในเช้ามายก กูมองกูหยัง ไก่กะโหลกก็มีกะโหลกขาวนะ กะโหลกสีขาวนะ บ่ได้พอ ง่ายๆเลย
ก็เราเผือกกัน
กะโหลกสีขาวหลายตัว ลายอยู่น้ำโดนนี่เป็นโดนกลางนะ
เห็นเจ้ามาผู้เดียวจะออกไปได้ปะนี่
บ่ฮู้ทิศข่อยย้านว่ะ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะครับ พ่อใหญ่สิริมงคลของเราเนาะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะครับ
มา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 
เข้ามาอยู่นี่เป็นเดือนแล้วบ่
มา กี่เดือนเลย
น้ำปักขาข่อยวะน้ำขาวๆนี่
มามามาไปเลย
แนมบ่เห็นเลยทีนี้
มามามาเนี่ยมาเห็นตามา มา มา พอหน้าเนี่ยกูบ่า ตั้งหลาย เออ ได้กินดีอยู่ดีนี่ม่วนคัก อยู่น้ำปลาว่าบ่ยาเด้อยาถือกันเลยตัวใหญ่
อืม
สูงยาว เห็นว่าพกหอกพกหยังไว้เพื่อฉุกเฉิน สมบูรณ์ดี
เพิ่นก็มีแหน่กันบ่พี่ยามอยู่นำป่านำหยัง
นี่
อ๋อคนสร้างเราก็ต้องระวังเนาะพี่เนาะ
เพื่อเขา ถึกจังหวะแม่นบ่แม่นอยู่น้ำบ้านอยู่น้ำป่า
อ๋อ
มัน
มันนี่ก็สิบว่ก
ตางๆเนาะ
กับโสยาวโสหยังนำเนาะพี่เนาะ
สูงยาวต้องระวังเอา
นี่ครับวิธีเลี้ยงช้างของเรา
เข้าออกต้องถึงจังหวะ แม่นอยู่หนึ่งปั้นภูเขาพุ่นติ
อืม
มันหมูมันน้อยๆได้โตบ่ยังใหญ่พุ่นแล้ว ต้นไม้หลายบ่ได้ยากดอกมันดุดบ่เฮาบ่ทันดอกบ่พุดๆเลย มันป่าจังซี่ม่วนเฮียง อันนี้แหละ
นี่นะครับเนาะ อันนี้สิริมงคลเนาะครับเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ย่างหนาเลยครับ ไปกันนะพ่อใหญ่ แล้วเราก็สิขอเดินทางกลับเนาะครับเนาะ ให้พ่อใหญ่สิริมงคลเขาเด็กกินหญ้ากินหยังเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ไปทางไหนนั่น
นี่อันนี้
อาทิตย์มา
ทางนั้นก็ซื้อกัน
ไปแล้วครับผม
ตกไปนั่นก็เอาคือกัน
เราก็สิขอเดินทางกลับเนาะครับเนาะ
เห็นบ่นี่ แนวจำตายนี่เห็นบ่
อ๋อนี่ครับผมอาวุธของควาญอ๊อดก็สิเสียงไว้นี้เนาะครับเนาะ ทั้งมีดทั้งหอกนี่นะครับเนาะ
อูวะอูวะอูวะอู บุญส่งมานี่มาผูกนอนเปหุงข้าวกินอยู่นี่นี่ หาเครื่องปรุงมาเฮ็ดกับข้าวนี่เอ้ย พักแรมเด้อ
อืม
หาแคมปิ้งมาพักแรมนี่ เอาหม้อมาต้ม ปลา ฮะ
หืม
หาหม้อมาต้มปลา เดี๋ยวไล่ข้าวเดียวเต้ย จะไล่ข้าวเดียว
โอ้ยน้องเอ้ย
ปลา
เกือบเราก็บ่ได้ใส่เนาะ น้ำลายครับพี่น้อง
เรือแล้วว่า
ยางแห้งก็บ่ได้ นี่นะครับเนาะ เอาไปสิไปพอ นะครับเนาะ เอาไปเดินทาง กลับสู่พระนครนะครับเนาะ พี่จะกลับกันวะนี่ จะกลับบ้านกันวะ
เออแล้วอยู่ไหน ไปเจ้าช่วยอยู่ไหน ห้อยสร้างนี่มันก็ลึกแล้วคือห้อยสร้าง ลงเลยเต้ย
นี่นะครับเนาะ
ตามเก่งมา เอาหมอมานี่ ได้ต้ม เอาส่งมาไหม ทำทายนอสิง
เอาละครับผมไปแล้วครับผมพี่น้องครับโอ้ เป็นครับ เขาคือนักท่องเที่ยวนะทิศ ครับมีคนพายเรือให้ครับตอนกลับครับ พายดีเด้อลูกพี่พายใส่แตนใส่ตอบ่ได้ดิ
เอ้ยไม่อยากคักเลยนี่ แต่โตอยู่น้ำ มันมีดอกน้ำท่วมหายหมด มีแต่แค่น้อยเยอะแล้ว นี่แค่นี้นี่ลงมาใส่เบิ้งนี่
ใส่จะบ่เรือไปบ่
ไอ้อะต้องไปอยู่นี่
อือ
ดีๆเด้อลมเด้อ
<laughs>
ใช่ไหม
ไปเร็ว
เอา
ไอ้
ไปเลย
เรือสองลำครับ
ขัน
เจ้า ถ้าเลือกควบ
รอตอนรถเสียครับ
ถ้าควม ไอ้แล้วถ้าควมนี่ถ้าควมโทรศัพท์จะอันนั้นเลยนะ
รอเสีย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไปไป
เอ้ย
ผิด ผิด พุ่น
โอ้ครับตามมาติดๆกับล่องน้ำแดงกับล่องน้ำเงินโอ้ย โอ้ย ห่างเยอะครับ นี่เป็นเรือของฝั่งศึกกับฝั่งสุรินทร์นะครับ
เจ้าหนาวต้องพี่
ฮะ
เจ้าหนาวพี่
หาไปใช้
เอ้ย
ไป
หันมาพี่ เอาจิลูกหันที่ไปถ่ายพี่
โอ้
มาพี่
โอ้ โอ้ เฮ้ยเอ้ย ถึงสุดแล้วครับ โอ้ย โอ้ย50 เมตรสุดท้าย โอ้ พูดครับ เออทิ้งห่างครับ เออ โอ้
อี
โอ้
ห้องอะไรพี่
เอาไปได้หรอก ถึงเส้นใจแล้ว
จิ๋วแต่เจ๋ว
นี่ครับ
เขาเอาตัวนั้นนะจางเขากับไพ่เอาไป
แห่งนักเอาเนาะ
เออ
เออนักอีนี้เนี่ยสุดยอด ไปทำนะ พ่วงพ่วง พ่วงเลย
เรียบร้อย
โอเคครับผม ไปรับรางวัล
รางวัลยัง
ได้บุญ ฮะ ได้บ่ป้านะ ไม่ได้
โอ้โหทิ้งช่วงขาดครับ
ครับผม ขอบคุณคอนเทนต์นะครับ
ยังนะ ยัง
ถือว่าเป็นภาระ
ขอบคุณใครนะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้สุดยอด
ฟังครับ
เลยสุดยอดเลย ไปเรือน้ำเต็มเรือเลย ปานขึ้นขับรถพ่วงขึ้นเขาเลย
เหลือยาว2ฝีพายกับ1ฝีพายครับ
ยอด ไหนน้ำหนักสุดยอดเลย
คลิปนี้ก็ พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไปแล้วพระอาทิตย์
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ